รายการเสือติดปีก รายการที่จะทำให้เสือบินทะยานไปไกลในโลกธุรกิจนะครับ มีคนรุ่นใหม่ที่ต้องการจะเติบโตในโลกธุรกิจนะครับ แต่บางครั้งมันก็น่าเสียดายฮะไอเดียเหล่านั้นบางทีไม่สามารถทำให้กลายเป็นจริงได้ เพียงเพราะว่าเขาขาดเงินทุนนะครับ
เราทำแอปพลิเคชันเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ครบวงจร
คือฟังดูดีฮะ แต่
ครับ
โมเดลธุรกิจมันคืออะไรครับ
คนที่เข้าไปเป็นเหยื่อคุณเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
แต่ว่าวันนี้จะขอที่ปีแรกก่อนใช่ไหม 3 ล้านและ 3ล้านแรกก่อน
ใช่ค่ะปีแรกตั้งต้น
อ๋อขอ3 ล้านแรกก่อน
ค่ะ
นะครับ ผมว่าวันนี้นะครับนะคุณติดปีกขึ้นข้างบนได้เลยครับ
ยังไงฮะ
แต่มีแต่นะ
นี่คือตื่นเต้นมาก
ขั้นต่อไปก็คือเสือกลุ่มนี้ก็จะได้ไปพบกับ The Boss ของเรา ขอเชิญพบกับ The Boss ของเราครับ คุณตันภาสกรนทีครับ
ทำไมต้องให้คุณน่ะ ทำไมผมต้องให้คุณคะ
คุณตาลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้คนได้ทำสิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้ค่ะ
โอเคครับ ผม ตัดสินใจแล้ว ผมอยากจะให้จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้จริงๆนะครับ คุณต้องไปสมัครในรายการจริงๆแล้วขึ้นมาข้างบนอีกทีนึงครับขอบคุณมากครับ
ใจวันนี้มีความสุขมากที่รายการนี้มันสำเร็จจริงๆผมว่าผมสองคนเคยเจอบรรยากาศอย่างนี้มาก่อนและมีไอเดียแต่ไม่มีเงินหวังว่าวันหนึ่งเราสองคนน่าจะช่วยใครได้เราลงทุนคนละ13 ล้านผมออก13 ล้านคุณตันออก13 ล้านส่วนสปอนเซอร์มาก็เป็นเงินที่เข้าสู่บริษัทเราไม่เอากำไรกลับคืนไปแล้วก็คนนิสัยดีมากชวนงงงยังมาเลยขนาดนี้
ผมมีรายการของตัวเองแล้วอ่ะ ตอนนี้อย่างไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าสอนเหมือนคุณตกปลาอย่าเอาปลาไปให้เขากินนะแทนที่จะเอาปลาให้เขากินใช่ไหมเราออกเรือให้เขาไปติดเลได้ก็ไปซัดปลามาเต็มๆเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับวัยรุ่นที่มีไฟมีไอเดียมีความคิดคุณเข้ามาสมัครรายการนี้หรือมาดูรายการนี้เสือติดปีกช่องวัน31เทปแรกวันที่2 กุมภาพันธ์ 4:15 น.ครับคุณอาจจะเป็นคนได้ทุนไปทำธุรกิจไม่จำกัดนะครับหรืออย่างน้อยคุณก็ได้ประสบการณ์ไอเดียดีๆกลับบ้านเก็บไว้ในกระเป๋าครับใช้ประโยชน์ ในอนาคตครับ